สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะทาทา CNG อันนี้เป็น ลูกค้าเพิ่งจะซื้อรถมานะฮะจากสิงห์บุรี อันนี้ก็ซื้อแต่ก็ซื้อมานะพูดง่ายๆเลยนะเดี๋ยวมาเก็บงานให้พร้อมใช้นะก็คือมีไล่เก็บ ช่วงล่างนะครับให้เช็คเบรกเช็ค เครื่องอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราเบื้องต้นเราไปลองขับดูกันก่อนนะ มาลองขับวิ่ง test ดูนะพวงมาลัยไม่ตรงนะ พวงมาลัยว่างเยอะเลย เนี่ย ว่างประมาณนี้ รถ มีการดึงดึงโยนโยนนะฮะ ช่วงล่างไม่นิ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันนะฮะ พวกลูกหมากไปนะ กระปุกพวงมาลัยรั่ว บูท ปีกนกบนแตกเลย ลูกหมากบนลูกหมากล่างนะปีกนกร้าว
ปีกนก ปีกนกฉีก
อันนี้ก็จะล้อสองข้างเลยนะ ฮะ
เชื่อมาครับ
หลวม
โอเค
อันนี้ล้อเหมือนกันชุดหน้าทั้งชุดนะฮะปีกนกก็เชื่อมมาเดี๋ยวก็จะเชื่อมดามขึ้นเลยเพิ่มตัวท่อนท้ายนะบูท หูแหนบตึกนะสองข้างเลย ก็เดี๋ยวจะล้อออกมาทั้งแพรเหมือนกันสองข้างเลย เดี๋ยวจัดทรงใหม่ผ้าเบรกหน้านะอันนี้ใส่มาคนละรุ่นนะ จานเบรกเป็นรุ่นใหม่นะเป็นจานโตใส่ผ้าเบรกตัวเล็กมาคนละรุ่นกันใส่ไม่ได้นะคือมันกินผ้าไม่เสมอกันนะเนี่ยขอบ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับ
กำลัง
โอเคกินไปเลยกินผ้าเบรกไปเลยเนี่ยไม่แตกเนี่ย ฮะ ไอช่วงล่างนะฮะที่จะเปลี่ยนก็มีประมาณนี้นะครับบูทหูแหนบฮะบูทปีกนกบนบูทปีกนกล่าง ลูกหมากคัน แขนลูกหมากคันส่งกลางแล้วก็ลูกหมากบนล่างชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยนะ โอเค ช่วงล่างใส่ไปเสร็จเรียบร้อยนะของใหม่ๆเลยนะ ชุดซ่อมกระปุกทำเรียบร้อย อันมีลูกปืนล้อนะ ลูกปืนล้อหน้าแตก สองข้างเลยเดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าด้วย อันนี้ข้างหลังก็เก็บงานเรียบร้อยแล้ว นี่เก็บงานช่วงล่างเสร็จแล้วนะมาดู ต่อไปก็คือจะเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะ ดูสายพานนะปั๊มน้ำสนิมท่วมเลยก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดนี้ด้วยนะก็หัวทงหัวเทียนหุ้มฉนวนคอยใหม่นะฮะชุดนี้ ชุดสายพาน timing นะมีตามนี้เลยปั๊มน้ำลูกรอกตั้งตามเปลี่ยนหัวเทียน หลังจากเปลี่ยนสายพาน timing เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยว เรามาเช็คตัวระบบไฟก่อนนะในเครื่องนะ ไฟโชว์โค้ดเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ cam ระบบพัดลมความร้อนขึ้นนะพัดลมไม่ทำงาน ลองลบดูก่อนนะว่าออกไหม โอเค ลบออกนะ ก็ พัดลมทำงานปกตินะ ตามสเต็ป เดี๋ยว อันนี้ก็จะเอาไปเก็บงานตั้งศูนย์ก่อนนะ อันนี้เราก็เอารถมาตั้งศูนย์ก่อนนะ ก็คือเราจะวัดด้วยระดับน้ำแล้วก็ตลับเมตร แล้วก็เชือกตึงนะให้ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาเท่ากันนะ ในการตั้งศูนย์ของเราอันนี้ 100% นะ ไม่มีดึงซ้ายดึงขวาแน่นอน หลังจากตั้งศูนย์แล้วนะ มาลองวิ่ง test ดูนะดู พวงมาลัยตรงนะฮะ ปล่อยมือได้ รถไม่มีการดึงซ้ายดึงขวา สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้ ลูกค้าเพิ่งซื้อรถมานะ มาให้เก็บงานมาจากสิงห์บุรีนะ ก็คือเหมือนเดิมนะ เก็บงานช่วงล่างนะ ทั้งชุด เปลี่ยนชุดสายพาน timing เช็คเครื่องนะว่าโอเคไหมนะ เปลี่ยนหัวทงหัวเทียน หุ้มฉนวนคอยใหม่นะ เปลี่ยนของเหลวทั้งหมด จบสวยๆนะสำหรับคันนี้นะ ส่งกลับ สิงห์บุรีได้นะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถTATAนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทา ชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ